Many years ago, my grandfather
คลิปนี้เป็นการสรุปเนื้อหาทั้งหมดของ Until Dawn นะครับ และจะมีเรื่องราวเสริมของตัวละครอย่างชายปริศนาอีกด้วย ซึ่งสำหรับใครอยากรู้เนื้อหาหลักของเกมแบบทั้งหมดก็สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ของวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแวนดิโก้กันก่อนนะครับ แวนดิโก้เป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในภูเขาแบล็กวูดพายมาอย่างช้านาน โดยสมัยหนึ่ง นักขุดเหมืองได้ลงมือขุดเจาะภูเขาแห่งนี้ จนปลุกวิญญาณของแวนดิโก้ขึ้นมา พวกนักขุดเหมืองเหมือนจะติดอยู่ในนั้น จนในที่สุดพวกเขาก็เริ่มหิวโหย และต้องกินเนื้อพวกเขากันเองทำให้ตอนนั้นวิญญาณก็ได้เข้าสิงร่างของพวกเขา เนื่องจากแวนดิโก้จะเข้าสิงร่างมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อ มนุษย์คนนั้นหันมากินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง ปู่ของชายปริศนาหรือลุงพ่นไฟคนนั้น เขาก็เคยเป็นนักล่าแวนดิโก้มาก่อน โดยปู่ของเขานั้นกำลังไล่ล่าแวนดิโก้ตัวหนึ่ง ที่แข็งแกร่งกว่าแวนดิโก้ทุกตัว ปู่ของเขาได้ตั้งชื่อมันว่าแมกกาพีจู แต่ทว่าปู่ของเขาก็ไม่สามารถตามล่ามันได้ จนเขาก็โดนแมกกาพีจูสังหารลง ลุงพ่นไฟได้แนะนำในบันทึกไว้ว่า ไม่ควรสังหารแวนดิโก้พวกนั้น เพราะจะทำให้วิญญาณของแวนดิโก้หลุดลอยไป และมันอาจจะไปเข้าสิงร่างของคนอื่นต่อได้ เขาเลยเลือกที่จะขังแวนดิโก้พวกนั้นไว้ในกรง ต่อมาก็ได้มีกลุ่มวัยรุ่นปาร์ตี้กันที่บ้านพักบนเขาแห่งนั้น ในระหว่างพวกเขากำลังปาร์ตี้กัน ทั้งหมดก็ได้สุมหัวแกล้งเพื่อนสาวคนหนึ่งที่ชื่อฮันน่าทำให้ฮันน่าเสียใจและวิ่งหนีออกไปจากบ้านพัก เธอวิ่งหายเข้าไปในป่า เบธซึ่งเป็นน้องสาวของฮันน่าก็ได้ตัดสินใจออกไปตามหาเธอจนพบ แต่ตอนนั้นมีแวนดิโก้ตัวหนึ่งไล่ตามมา จนทั้งสองจนมุมอยู่ที่หน้าผาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่ลุงพ่นไฟกำลังตามล่าแมกกาพีจูอยู่พอดี เมื่อลุงพ่นไฟเห็นทั้งสอง ก็ได้ตามมาช่วยเหลือพวกเธอ แต่ทว่าทั้งสองร่วงไปจากหน้าผาซะก่อน และตอนนั้นเขาก็ได้พบกับแมกกาพีจู ลุงพ่นไฟสามารถสังหารมันลงได้ทำให้วิญญาณของแมกกาพีจูล่องลอยออกไป ซึ่งเมื่อฮันน่าและเบธร่วงไปจากหน้าผา เธอก็ตกเข้าไปในเหมืองแร่ เบธน้องสาวของฮันน่าได้เสียชีวิตลงทันทีที่ตกลงไปในนั้น ส่วนฮันน่าสามารถอยู่รอดมาได้ถึง1 เดือน แต่ทว่าฮันน่านั้นเริ่มหิวโหยทำให้เธอต้องกินศพน้องสาวตัวเองเข้าไป ตอนนั้นทำให้วิญญาณของแวนดิโก้เข้าสิงตัวเธอ ซึ่งวิญญาณแวนดิโก้ตัวนั้นก็คือแมกกาพีจู จึงทำให้ฮันน่าที่กลายเป็นแวนดิโก้แล้ว มีร่างกายที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าแวนดิโก้ตัวอื่น หลังจากนั้นอีก1 ปี จอร์จพี่ชายของฮันน่ากับเบธก็ได้แก้แค้นเพื่อนทุกคนที่เคยแกล้งน้องสาวของเขา โดยการนัดให้ทุกคนมาปาร์ตี้กันอีกครั้ง และจอร์จก็ได้สวมบทเป็นฆาตกรโรคจิตที่ไล่ล่าสังหารทุกคน สุดท้ายเขาก็ได้เปิดเผยตัว และอธิบายว่าทุกอย่างคือการจัดฉากขึ้นมาแกล้งทุกคนเท่านั้น ก่อนที่ทุกคนจะได้พบกับชายปริศนาอย่างลุงพ่นไฟ เขาอธิบายเรื่องแวนดิโก้ให้ฟังทำให้พวกเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังไล่ล่าพวกเขาไม่ได้มีแค่การกลั่นแกล้งของจอร์จเท่านั้น พวกเขาทุกคนได้เจอกับแวนดิโก้และเจอกับฮันน่าที่อยู่ในสภาพของแวนดิโก้ สุดท้ายแซมก็ได้ระเบิดบ้านพักทำให้สังหารฮันน่าลง เมื่อฮันน่าถูกสังหารลงแล้ว วิญญาณของแมกกาพีจูก็หลุดลอยออกไปอีกครั้ง ในส่วนของช่วง credit scene จะเป็นการสัมภาษณ์ตัวละครทั้งหมดที่เหลือรอดออกมา โดยตัวละครไหนจะอยู่รอดบ้างนั้น ก็แล้วแต่ความสามารถในการเลือกของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ และในตอนจบของเกมก็แสดงให้เห็นว่าจอร์จก็ติดอยู่ในเหมือง ความหิวโหยทำให้เขาต้องกินเนื้อมนุษย์เข้าไปทำให้วิญญาณของแวนดิโก้เข้าสิงร่างของเขา ซึ่งเป็นไปได้ว่าวิญญาณของแวนดิโก้ตัวนั้นก็คือแมกกาปิจูนั่นเองครับ